ช่วงสัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์หน้า ยี่สิบแปด สิงหาคม ถึง หก กันยายน หกแปด ประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ฝนอยู่ในเกณฑ์กระจายถึงเกือบทั่วไป จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคอีสาน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ ซึ่งจะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น โดยเฉพาะช่วง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สาม กันยายน หกแปด คลื่นลมแรงขึ้น ยังต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนที่ยังมีอุทกภัย ส่วนช่วง เจ็ดถึงสิบเอ็ด กันยายน หกแปด ประเทศไทยยังมีฝนกระจายหลายพื้นที่ และยังมีฝนตกต่อเนื่อง หนักเบาสลับกันในบางวัน อิทธิพลมาจากร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยตอนบน สำหรับพายุหมุนเขตร้อนยังต้องติดตามเป็นระยะระยะ ต้องพิจารณาข้อมูลอย่างรอบคอบรอบด้าน โดยปกติช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน มีฝนตกชุก ส่วนพายุบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกและทะเลจีนใต้ มักจะมีการก่อตัวถี่ขึ้น ส่วนจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศหรือไม่ติดตามอย่างต่อเนื่อง สำหรับการตั้งชื่อพายุเป็นไปตามตารางที่คณะกรรมการไต้ฝุ่นได้มีข้อตกลงและกำหนดไว้ ขึ้นอยู่กับชื่อใดจะได้ก่อนหลัง